มาจากไหนนะจรัญนะครับติดตามหน่อยใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหม เฟซบุ๊ก ติดตามมาสักพักแล้วใช่ไหม โอ้ย โอ้ โอ้หนึ่งนาทีผ่าน เอาให้ครบไปครบพอ โอ้ยโอ้ย ยี่สิบวิ โอ้ย สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลาโอ้ ครับวันนี้ก็มี อ่าเขาเรียกว่าจะเรียกว่า เอฟ ซี หรือว่าอะไรดีวะเนี่ย ติดตามอยู่ใช่ไหม อ่าโอเคนี่เขาก็ตามมาจากไหนมาจากไหนนะจรัญนะครับติดตามหน่อยใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหม เฟซบุ๊ก ติดตามมาสักพักแล้วใช่ไหม นี่นะครับผมพอมาผมก็นี่นะสติ๊กเกอร์จัดไปคนละหนึ่งแผ่นนะไม่รู้มันจะจะกล้าติดกันหรือเปล่าไม่รู้นะ กล้าติดอยู่นะโอเคนี่นะครับสติ๊กเกอร์เอาไปติดเนี่ยบอกแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดมาหาผมเนี่ยเจอผมเนี่ยผมไม่ให้หมดทุกคนนะไม่คิดตังค์นะครับผม นี่นะครับไอเจอรี่นะครับผมวันนี้จะมาต้อนรับเด็กจรัญนะครับผมนี่นะครับ นี่เพิ่งจะมานะครับผมวันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ไม่ครับ
พี่ใหม่นะครับผมเพิ่งมานะมาซ้อมสนุกสนุกนะครับ อ่าเจอไอเจอรี่นะครับน้องผมเองโอเคสากลสองนาทีพอนะ พอไหมสองนาทีพอไหม โอเคสองนาทีสากลสองนาที
บอกว่าวิ่งอ่ะทำไมทำไมเรื่องมวยอยากต่อยมวยไม่ต้องไปเสียตังค์ด้วยมาที่นี่เดี๋ยวใครอยากอยู่ด้วยเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นแก๊ง
กาจะตกกาจะตก
ใครอยากเป็นจริงๆเลยเป็นแก๊งอะไรแก๊งมันแล้วก็มีแบบต่อยเดิมพันกัน แล้วก็มีต่อยเดิมพันกันด้วย
โอ้ย โอ้ย
อย่างนั้นแหละเฮ้ยโอ้ยได้ได้ลงยิมแล้วไอ้เหี้ยแบตหมด
โน โน
เฮ้ย
นมใหญ่ไปหน่อยเอ้ยนมนมใหญ่แต่ดีแล้วแหละ
ไม่เป็นไรตรงนี้ผมคุมอยู่
โอ้ โอ้ยสามสิบวิ
ไป ไปไปขับเสียเงินไหมไม่เสียครับ
โอ้ย
ขับตอนนี้ ยังยังยัง ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่ครับเลยยังไม่มีอะไรแต่ไม่เสียตังค์หรอกไม่เสียตังค์
กาจะตกกาจะตกทั้งคู่อ่ะกาจะตกกาจะตกตั้งการไว้
ลองรวมครับขอดูคู่นี้หน่อยครับ
โอ้ย
เฮ้ย เรื่องอยู่
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ทั้งคู่ พอมีทักษะนะครับ หนึ่งนาทีผ่าน หนึ่งนาทีผ่าน โอ้ย ไอหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที เอาให้ครบไปครบพอ
โดดเยอะเหนื่อยสนุกสนานลมใหญ่
โอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วเว้ยเจอรี่ก็โดนแล้ว อ้าวอีกสามสิบวิ เป็นไรอีกอะ ตัวอะไร เป็นไร ฮะ อ้าว ได้ไหมเนี่ย อ่ะอีกสามสิบวิสามสิบวิจับให้
ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรวะมันอยาก เด็กหลุดแล้วไม่เป็นไร
เล่นได้ไหมเนี่ยอ่ะอีกสามสิบวิสามสิบวิ กูว่าได้ดัดฟันใหม่กูว่าเนี่ย อีกยี่สิบวิ โอ้ยอีกยี่สิบวิ โอ้ย อุ้ยมันมันมัน อีกสิบวิสิบวิเอาหมดเวลาแล้ว อย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะเอ้ยห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลา สอง หนึ่งหมดเวลาโอ้พอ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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้สนุกสนุกสนุกเป็นไงบ้างพี่เหนื่อยเปล่า เหนื่อยไอ้นี่เหล็กหลุดเลยไอ้สัตว์กูว่าต่อยต่อยเสร็จต้องไปดัดฟันใหม่เนี่ย นี่พี่ขอบคุณมากครับผมที่มาเล่นด้วยครับผมขอบคุณครับ นะครับผมจังหวะบางจังหวะนะครับมัน ยังอาจจะยังไม่ทันนะไม่เป็นไรมือใหม่ทั้งทั้งนั้นนะครับผมโอเค